พระคู่มั่นของอารยาเดินทางมาถึงแล้ว
อ้าว
เอ้า
แล้วมึงบอกตายแล้วอ่ะ
นี่ยังไงกันแน่เนี่ย
โอ้โห ยังไงกัน มายังหล่อ ข่าวท่านแน่นอนหรือเปล่า
เดี๋ยวนี้ กูอายเข้า
นี่ มึงมาผิดคณะหรือเปล่าเนี่ย
ถูกแล้วทำไมเล่า
ใส่หัวเป็นสุลต่านเลย มีขนอะไรด้วยเนี่ย
ไอ้บ้าองคลักษ์ กูเห็นลิเกสมัยก่อนเขาแต่งกัน
เออ
นี่พระเอกตุ๊กแกทอง
ตุ๊กแกทองเลย
ตุ๊กแกทองพ่อกูกูลูกตุ๊กแกทอง
อ๋อนี่อะไรอ่ะ
เฮียเขี้ยวเสวย กูเฮียเขี้ยวเสวยไงเอาอย่างนี้มาถึงแล้วอย่าให้เสียเวลาเพื่อนเราซ้อมกันมาตลอดทางเลยมึงจำได้เปล่า
โอ้ย จำได้จำได้พานุวัฒน์พานุวัฒน์
แน่ใจนะ กูรัชดา
เออ
และทีนี้เดี๋ยวพอกูประกาศปุ๊บมึงลำเข้าไปแบบสง่าผ่าเผยเลย
ได้
ได้นะ
เออ
ทุกคนโปรดทราบบัดเดี๋ยวนี้ พระคู่มั่นของเรีย เสร็จแล้ว
นี่
มาแล้ว
อยากเห็นเหลือเกินเพคะ
พี่อะไรแต่ก็หน้าตาดีนะ พระสหายพี่ก็หล่อ
เจ้ามาแล้วจ้า อะไร
มานี่มานี่เฮ้ย
อะไรแวบๆเมื่อกี้
พายมึงอะไรของมึงเนี่ย
เอา ก็ที่ซ้อมมาไง
ที่สองไม่ใช่อย่างนี้มึงไปลำแบะอะไรขนาดนี้แล้ว
กำลังสง่างามเลย
สง่างามเนี่ยมึงอะ
ก็เป็นเจ้าเนี่ยมันก็ต้องเลี่ยมจัดหน่อย
พายลองกองเจ้าภาพทำพิษมึงเนี่ย
ยังไม่ได้กินสักกอง
<laughs> มึงทำอะไรเนี่ยมันไม่ได้มึงลำอย่างนี้ไม่ได้
ฮะ เอาไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่เขาเลี้ยงอะไร มังคุด
ข้าวเหนียวมังคุด
ไอ้ลูกดำๆอ่ะ
เออกูว่าเจ้าภาพนั่งงงแล้วเนี่ย
ไอ้ลูกดำๆอ่ะ
ใช้มังคุด
เว้ยบ้าบ้านกูเรียกลองกอง มึงอย่าเที่ยงดิกูคนชลบุรี
เออไอ้ที่อย่างนี้
อย่าเที่ยงกู
ข้าวเลี้ยงลองกอง
ลองกองอะไรไอ้ลูกมีหน้ามีที่เจ้าภาพเลี้ยงอ่ะมีหน้ามะส้มๆอ่ะ
ใช่ใช่
เออบ้าน
สละ
ไม่ใช่
อ้าว เรียกอะไรอ่ะ
อินทผลัม
อ๋อเออ
จำไว้นะมึงอย่าโง่อย่าทำอย่างนี้ไม่ดี
เออ
แล้วมึงลำอย่างเมื่อกี้ไม่ได้เลย
เอาให้รำแบบไหนอ่ะ
ลำอย่างกูนี่เดี๋ยวกูเข้าไปก่อนคอยดูกู
ให้เข้าไปก่อนเหรอ เอา
ดูกูเป็นตัวอย่าง
ทำแบบไหนก็ทำให้ดูกันแล้วกัน
ลำตามกูเลยนี่เรียกกูมาแล้วเนี่ย เชื่อติ๊บไปเวอร์
อืม
นับ นับเข้าไปนั้น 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 เธอ นั่นนมหรือตูด
เออ
พายล้ำหน้ามาเลย นับเข้าไปนั้น
อืม
ซอยซอยซอย
ซอยเลยซอย
เอ้ย เดี๋ยว
เบรกแตกกันสิ
อะไรวะน่ะ มึงคิดบ้างไหมว่าเขาจะต้องทำตามมึงเนี่ย อะไรเนี่ย
สวัสดีครับ
เป็นใคร
แป๊บเดียวบ่าย 3แล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็
ไม่ใช่เข็มนาฬิกา เอ้ยใส่เงี้ยเท่ดี
พอดีว่ามันเป็นตัวจับสัญญาณนะดิ
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชียร์ซิปไปเวอร์
อะไรนะ
ใครเนี่ย
เป็นอ๋อนี่เจ้า
เจ้า
เออ
อุ้ยเสสังมังคลายาจามิ
อะไร จะลาอะไรไปกินแล้วไม่ใช่อย่างนั้น
พูดยังไงล่ะ
ถวายบังคม
ถวายโลงเย็น
เฮ้ย ไม่ใช่พระจะได้มาถวายโลงเย็น
นี่เอาไงแน่เนี่ย
พูดดีๆแน่
ดีๆ
พูดถวายบังคม
เอาถวายบังคมครับ
เออ พระยาค่ะสิ
อภัยคาก็ได้ใครเนี่ยใครเนี่ย
เจ้า
เจ้าชื่ออะไรชื่ออะไร
ธรรมราชา
นี่ตามหามานานแล้วอันนี้ใครเนี่ย
เอ้ย เอ้าอยู่คู่กัน
อยู่คู่กัน
อยู่ด้วยกันตลอด
ยายแป๋ว
ไม่ใช่
ยายแป๋วใครอ๋อยายแป๋วนะพระเจ้าย่า
อันนั้นแม่เขา พระมเหสี
พระมเหเส
เหสี
ผู้เรียกยากว่าหน้ากลับบ้าง
คนที่ไหนเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องเลย
คน ช
ชลบุรีอ่ะ
นไปทั่ว จะจอดขวางแล้วกันนะ เดี๋ยวมาแต่งงาน
เอานี่แล้วเป็นใครอ่ะ
มหาดเล็ก
มหาดเล็ก
ครับ
โอ้พาเจ้ามาชื่ออะไรมหาดเล็กชื่ออะไรเนี่ย
แป๊บหนึ่ง
เอา
อ๋อ ผมรัชดา
<laughs> รัชดา
รัชดา
มากับเจ้า
เจ้า
เจ้าชื่ออะไร ดูอะไร
พานุวัฒน์
พานุวัฒน์
เอ๊
คู่มาลูกสาวเรากำลังรอเจอเลยไปบอก
คนไหนเนี่ย
นั่นไงนู่นนู่นเห็นไหมนี่ซับเหนื่อยเห็นไหม
โอ้โห น่ารักเหลือเกิน เขียนคิ้วอย่างกับคันศรเลยวันนี้ ปากเป็นกระจับเลย
เป็นไง
ใส่ชุดสีน้ำเงินซะด้วย
เฮ้ย
ฮะ
มองเลยไปไหนนี่สีดำ
แล้วก็ไปบอกแล้วชี้ไปนู่นนะ
อันนั้นเจ้าสาวโซจู
เอาอย่างนี้เดี๋ยวไปเรียกองค์ราชบุตรเข้ามา
ไปเดินเรียกเข้ามาเราอยากเจอ
เวลา
รีบเลย
เธอ ชุดสีน้ำเงินนะ คืนนี้ค้างหรือกลับบ้านนะ ไปเดินชายหาดกับเราเปล่า ปากส้มเหมือนแม่เราเลย น่ารักเฮ้ย กูเข้าไปแล้ว
เป็นไง
นั่งกันเต็มลานเลย
เหรอ โอ้โหเดี๋ยวแล้วเขาจะจับกูได้ไหมเนี่ย
จำไม่ได้หรอกถ้ามึงทำเนียนๆนะ
ชื่อพานุวัฒน์นะ
พานุวัฒน์
เอา
เอาไป
ลองดู
อย่าเก่งไว้อย่าเก่งไปเรื่อยๆ
อยากเห็นแล้วไหมคะเจ้าพี่
พี่ไม่อยากเจอ สงสัยจะไม่กล้าเข้ามา
เจ้าขุนทองปลอมตัว ใจก็กลัวกลัว กล้ากลัวคน รู้ทั่วปลอมตัวมา เลยแกล้งทำท่าเฉยชัย พ่อเตย แม่ยายเอ้ย
แว่วๆไหม
ว่าผมเป็นเคย ของใคร
เจ้าพี่ นี่แค่เสียงแว่วมายังหล่อเลยนะ
สงสัยจะประหม่าไม่กล้าเข้ามา
ไม่อยากพ่อกับแม่เรียกเลยไม่ได้ค่ะ
กาญจนา ต้องเรียกเข้ามาสักหน่อย
โหมาแล้วเนี่ย
อยู่ไหนกันหนอ พ่ออยากเห็นหน้า ลูกเขย พ่อตา อยู่นี
กำลังกินข้าวต้มอยู่รอแป๊บ
่ โอ้โหข้าวต้มอร่อย
โอ้ยสุดยอดเจ้าภาพเอามาเลี้ยง
อร่อยเลย
อร่อยกินแล้ว
กินแล้ว แต่เหลือแต่หมูแล้วนะหมึกกับกุ้งไม่มีแล้ว
หายไปหมดแล้ว
เข้ามาเถิดนา มาทางนี้ พ่อจะไม่หนี ไปไหน
เจ้ากาญจนา ดีใจ
เรียกเข้ามาเลย
เมื่อพลอยภัยพ้นตัว เมื่อได้ยินเสียง ของทูลหัว สิ่งที่แม่กลัวก็หาย
เสียงใคร
เข้า
แม่ยาย
มาร่วมเรียงเคียงขนาย
ลำ
มาเป็นลูกเขย แม่ยายมานี่แล้ว
เข้ามาลูก
เนี่ย
ไปเร็วเข้าเลี้ยง
เข้ามายัง มาดูมา
มันตื่นเต้วลูก
ตื่นเต้น
เต้น ไป
เข้ามาแล้วนะ
ได้ไหม
ได้เลี่ยมเป๊ะเลย
นับ เข้าไปนั้น
ไม่เก่งเยี่ยวเหนียวเลยกูเนี่ย
นับ เข้าไปนั้น
อย่าเก่งอย่าเก่ง
นับ มึงเตะตูดกูทำไมเนี่ย
กูไปเตะมึงตอนไหน
แม่แล้ววิ่งไวซะด้วย
กูอยู่นี่ มึง
เดี๋ยว
ลำยังไงนุ้ง
ทางไหน
สับสนนะมั้ง
นับ
แน่แน่แน่
นับไอ้ นี่กูจับมึงได้แล้ว
อ้าว ขามึงเองนั่นแน่
ไม่ใช่มึงจริงด้วย
อย่าอ่อนไปไปไปถอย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  แม่แม่แม่แง่แง่
ฮะ
ยังไงกูบอกแล้วเหมือนมึงเปรียบเลย
มึงต้องพุ่งเข้าไปยิ่งกว่านี้ ลูกศิษย์ฉันเอง ตามเพื่อนไปดีกว่า นับ
เออ
เร็ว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 
เดินทางกันแปลกๆเฮ้ย
เออโอ้โห
เป็นไรอ่ะ
งวดนี้มี08
ดูตรงไหนว่า08
เร็วเข้าเล่นเร็วๆหัวเด็กโผล่แล้ว
เฮ้ย ยังไม่คลอด
ไม่ใช่
ท่านราชครูไหนท่านบอกว่าคู่หมายว่า